โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็ มาอยู่ที่ห้องครัวอีกแล้วนะครับเพราะวันนี้ผมจะมาทำ สเต็กนะครับนี่สเต็กของเรา น่ากินมากทุกคน ก็คือวันนี้ผมจะมาทำ สเต็กกับผักนะ อันนี้ก็เป็น จานผักของผมนะครับก็จะมีบรอกโคลี มีแครอทแล้วก็มีหัวหอมเดี๋ยวอันนี้เราไปทำที่หลัง แต่เดี๋ยวเรามาทำสเต็กก่อนวันนี้ก็แอปเปิลนะ มา ผมขอแกะสเต็กก่อนแป๊บนึงนะคนดู เดี๋ยวตัดไปตอนสเต็กอยู่ตรงนี้1 2 3นี่ก็มาแล้วนะคนดูสเต็ก ก็คือสเต็กมันทำไม่ยากเลยนะคนดูก็ ง่ายๆเลยนะครับก็แค่ใส่เกลือพริกไทยแล้วก็ เอาลงกระทะรอสุกอันนี้คนดูก็เห็นนะมันสเต็กก็ชิ้นค่อนข้างบางอยู่นะคนดูก็อาจจะสุกเร็วกว่าสเต็กปกติ อันนี้ผมก็ทำการซับนะเพื่อ ให้แบบน้ำอันเนี้ยน้ำแดง มัน ไม่ติดเนื้อขนาดนั้นนะ แล้วเราก็จะมาใส่เกลือพริกไทยนะครับคนดู ก็ง่ายๆเลย ปึ๊บมาแล้วก็เปิดฝานี้ใส่เกลืออันนี้เป็นเกลือชมพูนะได้มาจากภูเขาหิมาลัย จากเราเรียนได้มาจากคลิปที่แล้วทำสปาเกตตี้นั่นแหละคนดู นี่ก็ใส่เกลือเลยคนดู คือชิ้นนี้มันก็ค่อนข้างบางนะคนดูผมก็เลยจะไม่ได้ใส่เกลือเยอะ แล้วก็ใส่พริกไทย พริกไทยอาจจะใส่ไม่เยอะนะเพราะว่าแบบ ยังไม่ได้เปิดฝานะ <laughs> ก็เลยจะใส่ไม่เยอะรอเล่นพริกไทยผมจะใส่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าคนดูดูนะเวลามันแก๊กแก๊กออกมาเดี๋ยวผมแก๊กใส่ฝาให้ดู เนี่ยชิ้นมันจะเล็กนะคนดูเห็นปะคนดูเห็นไหม ชิ้นมันจะเล็กแล้วพอมันอยู่สเต็กใช่ไหมล่ะผมทำสเต็กแล้วไฟมันแรงไงแล้วพริกไทยมันจะไหม้ผมก็เลยจะมาใส่แบบช่วงตอนปิดงานไง ช่วงแบบปิดท้ายเราก็จะมาใส่พริกไทยเพิ่มอันนี้แค่ใส่ให้มันมีกลิ่นในกระทะเฉยๆนะคนดูแต่เกลือนี่คือผมใส่ แบบพอประมาณนะคนดูก็แก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็เนี่ยเห็นไหมคนดูดูนะเนี่ยมันมีพวกเกลือพริกไทยติดอยู่กับบอร์ดอย่างนี้นะ คนดู เห็นปะปึ๊บเนี่ยมันจะมีพวกเศษเกลือนี่เราก็เอาตรงนี้เห็นปะปึ๊บ จุ่มเลยนี่แปะแปะ ก็คือมันจะได้ซีซั่นโดนทุกตรงนะคนดู รสชาติมันจะได้อยู่ทุกคำทีนี้เราก็จะกดพวกอันนี้ลงไปนะพวกเกลือพริกไทยแม่นติด นี่ก็แค่นี้เลยนะคนดูการทำสเต็ก ทีนี้เราก็จะเดี๋ยวเอาไปใส่กระทะก็เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นกันคนดู1 2 3โอเคคนดูเราก็จะมาเปิดไฟแรงสุดเลยนะเพราะว่าช่วงแรกเราอยากจะได้ความเซียไงเราอยากเซียเนื้อให้มันกรอบ ก็เราก็จะทำการเอาลงไปก่อนแต่ว่าผมไม่รู้ว่ากระทะนี้มันทำได้ไหมเพราะว่าคนดูดูกระทะมันค่อนข้างเล็กกันนะผมก็ ถ้ามันออกมาไม่สวยก็โทษกระทะนะอย่าโทษผม แต่ไม่เป็นไรหรอก อุ้ยเสียงอะไรวะ นี่วิธีการเอาลงนะผมก็จะเอาตรงเห็นไหมที่เป็นมันอะลงก่อนนะเราก็จะลงปุ๊บอย่างนี้เลย เซีย ทำการเซียก่อน เพราะว่ามันจะได้คายมันออกนะคนดู ปึ๊บนี่ เพื่อให้มันแบบยังไงอะ ดีขึ้นอะ เพื่อให้มันละลายอะประมาณนั้นอะคนดู นี่ก็จะเริ่มได้กินนงกินเนื้อปึ๊บ ทีนี้ก็ลงไปเลยคนดู นี่แล้วก็ปล่อยมันลงไปแช่ไปสักพักหนึ่งก็แค่นั้นเลยคนดู แต่ว่าผมเป็นโรคอะไรไม่รู้นะเวลาแบบจับเนื้อเนี่ยเสร็จเราต้องมาทำอย่างนี้นะคนดู มาล้างทำไมไม่รู้ ทีนี้เราก็จะหาทองนะครับอันนี้ไว้คีบใบพริก ก็เราก็จะปล่อยให้มันทำอันนี้ไปเรื่อยๆนะคนดูเราก็จะพลิกไปพลิกมาจนมันสุกประมาณนั้น นี่อันนี้ก็จะเป็นฝั่ง ตอนนี้ผมก็จะปล่อยไว้ก่อนนะผมตามจริงต้องหาอะไรมาทับไว้นะคนดูเพื่อให้แบบมันสุกเท่ากันทุกตรงอะแต่ว่าอันนี้ไม่มีอะไรทับผมก็นี่จะมาจิ้มไว้เฉยๆ จิ้มจิ้มจิ้มแค่ประมาณนี้พอ ก็ ชิวๆนะคนดูทำสเต็กจริงๆผมมีสเต็ก2อันนะผมก็จะมาพาคนดูมาทำอีกสูตรหนึ่งก็ได้อีกสูตรหนึ่งก็คือแบบ พอสเต็กสุกก็มาปรุงที่หลังแบบจะสับๆไปตรงเนี้ยแล้วก็เอามาใส่แล้วก็ปรุงปรุงปรุงเดี๋ยวนั้นผมต้องไปล้างนะเพราะว่ามันแบบ มันโดนเนื้อดิบไปแล้วไงถ้าจะมาผสมกับเนื้อดิบเนื้อสุกเดี๋ยวท้องมันจะเสีย ตอนนี้ก็รอเซียเดี๋ยว ผมดูรอขั้นถัดไปแล้วผมไปเล่าให้ฟังอีกทีว่าต้องทำอะไร โอเคครับคนดูต่อมาแล้วระหว่างที่เราสเต็กเรากำลังเซียอยู่นะเราก็จะมาทุบกระเทียมก็คือง่ายๆเลยคนดูทุบปึ๊ก ปึ๊กปึ๊กเอามีดทุบอย่างเงี้ย ปึ๊กปึ๊ก ปึ๊กปึ๊กให้มันแตกอย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวพอเราจะเริ่มทำให้มันสุกก็เดี๋ยวค่อยโยนกระเทียมใส่ไปกับเนยเพื่อความหอมจริงๆต้องมีโรสแมรี่ด้วยนะแต่ว่าผมหาซื้อไม่ได้ก็ประมาณนี้ก็พอได้อยู่คนดู ตอนนี้ผมก็น่าจะไม่ได้พลิกสเต็กได้แล้วแหละ ก็คือถ้ามันติดกระทะคนดูไม่ต้องห่วงนะเพราะว่า เรียกว่าไงอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันอันนี้เดี๋ยวมันก็สุกเอง เฮ้ยเดี๋ยวมันก็หลุดเองพอมันแบบเนี่ยพอมันเริ่มกรอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็หลุดเองนะคนดูก็ไม่ต้องห่วง อันนี้คนดูอยากได้ความสุกประมาณไหนคนดูก็กะเอาเลยนะส่วนตัวผมชอบกินแบบสุกๆไง ผมก็ จะเป็นประมาณนี้คนดูมันก็จะเสียอย่างนี้นะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วอีกสักพักหนึ่งเราก็จะพออีกฝั่งมันเสียเสร็จเราก็จะเรียกว่าไงอะ ลดไฟใส่เนยใส่กระเทียมแล้วเราก็จะ baste เรียกว่าเป็นการ baste ก็คือเอาเนยเนี่ย ชืบชืบชืบให้รสชาติมันเข้าไปซึมกลับเข้าไป เพราะว่าเห็นไหมนะคนดูเห็นไหมเนื้อมันมีไขมันออกเอ้ยลืม เดี๋ยวมันจะเสียไม่เท่ากันนะ กินน้ำอะไรไหม นี่แล้วก็ปล่อยมัน sear ไปนะคนดูก็คือเนี่ยเราก็ค่อยๆจิ้มแต่อย่าไปจิ้มเยอะเพราะว่า juice มันจะออกมาเยอะไงเราก็ปล่อยมันทำของมันไปเลย ก็ไม่ยากนะคนดูทำสเต็กชิลมากคนดู นี่เราก็แค่ปึ๊บแต่ว่ากระทะมันค่อนข้างเล็กนะผมก็ทำไม่ค่อยถนัดหรอก แต่ผมก็พอได้อยู่ ก็ชื่อรายการผมก็ยังไม่ได้ตั้งนะคนดูก็ ช่วยผมตั้งอีกคลิปแล้วกัน เพราะว่าคลิปที่แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาค่อนข้างเยอะว่าอยากให้ชื่อรายการว่าอะไรก็ เดี๋ยวผมขอเยอะกว่านี้ผมจะได้ดู list แล้วก็มาเดี๋ยวมาเปิดโพยโหวตใน IG ใครที่ไม่ได้ติดตาม IG ผมก็ไปติดตามได้นะครับ Tommy Parker _11 ก็จะเจอผม ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูได้ อ่ะตอนนี้ก็ รอมัน sear ก็คือทำสเต็กมันควันค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าอันนี้มันเปิดไม่ได้แล้วคนดูเป็นไรไม่รู้ ตอนนี้มันก็ sear ค่อนข้างเสร็จแล้วนะคนดู เนี่ยเราก็ปล่อยมัน sear แล้วทีนี้เราก็จะลดไฟมาประมาณ 2 3 อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็จะมาเอาเนย นะครับคนดูก็ ตรงนี้มีช้อนไหม มีพอดีเลยนะคนดูช้อน ปึ๊บ นี่ผมได้ช้อนมา เราก็จะมาเอาเนยเนี่ยคนดูเนยชิวๆตักเนยใส่ เป็นการเบสสเต็กนะครับแล้วก็ใส่ข้างบนเลย อย่างนี้ นี่ ใส่ข้างบนสเต็กเลยนะคนดู แต่ว่าผมว่าควรผมเอาช้อนพลาสติกดีกว่า ตะหลิว มีตะหลิวไหม ตะหลิวไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคนดูเดี๋ยวใช้ ตะหลิวอันนี้ก็ได้ นี่เราก็จะเอาไฟอ่อนๆนะคนดูเพื่อที่จะไม่ให้เนยเนี่ยมันเรียกว่าไงอะคนดู เนยมันไหม้ เพราะถ้าเนยไหม้มันจะไม่อร่อยนะคนดูมันจะแบบขมไง เราก็จะพยายามทำให้เนยเนี่ยอยู่กับเราให้ได้นานที่สุด เราก็มาใส่สองฝั่งนี่ก็เป็นการเบสไป นี่เราก็แค่แบบตักใส่อย่างนี้นะคนดูเนยมาตักใส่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  แค่นี้เลย อันนี้เนยก็เป็นก้อนอยู่นะคนดูเดี๋ยวเราก็ปล่อยเนยละลายไปก่อนนะ แล้วผมก็จะเอากระเทียมเนี่ยปึ๊บ กระเทียมใส่ไปพร้อมกับเนยเลยเนยมันก็จะเป็นกลิ่นกระเทียมนะ แล้วเนื้อเราก็จะเป็นแบบเรียกว่าไงอ่ะ มีความกระเทียมอุ้ยตกใจแฟดตะกล้องผมนะคนดูไม่ต้องตื่นเต้น นี่เริ่มละลายปุ๊บเราก็เบสตักใส่เนื้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แค่นี้เลยคนดู เป็นการเบสนะก็คือจะทำให้แบบ มันเรียกว่าไงอ่ะ เนื้อมันจะกลมกล่อมขึ้นรสชาติมันจะแบบเป็นรสชาติเนยประมาณนั้นคนดู นี่เราก็ปล่อยมันไปนะใส่กระเทียมใส่อะไรเราก็เบสไปแต่ผมจะเพิ่มไฟมาประมาณ4ประมาณกลางๆนะคนดูเพื่อที่ให้เนยมันไม่ไหม้แล้วก็ยังได้เบสแล้วหอมกระเทียมมันก็จะออกวงออกหวานไป ก็ทำไปเรื่อยๆนะคนดู ก็เดี๋ยวขั้นตอนนี้เสร็จก็ เดี๋ยวผมไปตัดโชว์ว่ามันเป็นยังไง Let's go โอเคครับคนดูตอนนี้ก็สุกได้ประมาณหนึ่งละ เราก็จะเอาสเต็กเนี่ยออกมาพักไว้ เดี๋ยวผมจะพักไว้บนนี้ ก็เป็นจานสุดพิเศษของผมนั่นเองนี่ แล้วก็สเต็กออกได้เลย ปึ๊บเราก็พักไว้นี่ โอ้โหนี่แล้วก็กระเทียมหอมกระเทียมมาใส่ไว้บนนี้แหละ ปึ๊บเพื่อให้ความแบบความหอมกระเทียมมันติดสเต็ก ตอนเราออกนี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้น ผมก็จะมาพักไว้ตรงนี้ ขอดูดีครับ นี่แล้วคนดูกลับมาดูตรงนี้ นี่คนดูก็เห็นในกระทะใช่ไหมล่ะ ในกระทะมันก็จะมีพวกเนยพวกอะไรอยู่เนี้ยเป็นไขมันจากคลิปที่แล้วแล้วคนดูดูสปาเกตตี้อันนี้มันไม่ได้ไหม้มันอะไร มันคือรสชาติเนี่ยคนดูเราก็จะเอาผักเราเนี่ยมาใส่แต่อย่างแรกผมจะหั่นหัวหอมก่อน ปึ๊บ เราจะมาหั่นหัวหอมรอบนี้ก็ไม่ต้องสูตรนะคนดูหั่นเฉยๆเลย หั่นครึ่ง หั่นครึ่งปึ๊บ หั่นครึ่งแค่นี้เลย เราหั่นอย่างนี้ทำไมครับคนดู คำถามมีคำถามด้วยรายการนี้ได้ความรู้ เราหั่นอย่างนี้เพราะว่าอยากหั่นครับไม่มีอะไรหรอกทีนี้ก็จะหยิบไปใส่ปึ๊บนี่ หัวหอม ใส่เลยจึง ทีนี้เราก็จะผัดหัวหอมไปนะคนดูให้มันซึมซับพวกรสชาติเราจะเอาไปกินเป็นคู่กันนะไปกินกับสเต็ก เราก็จะมีหัวหอมแครอทบรอกโคลีนะแล้วก็เอาไปกินด้วยกันเลย อันนี้เราก็จะทำให้มันแตกกระจายก่อนให้มันเป็นชิ้นๆเล็กๆอย่างนี้นี่ก็ว่าไป ทีนี้ก็ปล่อยมันทำไป ทีนี้เราก็จะใส่บรอกโคลีกับแครอทลงไปในกระทะนะคนดูก็เดี๋ยวไปผัดกับหัวหอมแกงมันนั่นแหละ เราก็ใส่ลงไปเลย เราก็ใส่ลงไปเลยนะคนดู ก็ชิวๆเดี๋ยวมันก็สุกนะปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแหละ เพราะว่ามันไฟอ่อนเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหม้นะคนดู แล้วก็แวะมาขยับพวกมันบ้างไม่ให้มันอยู่ที่เดิม ให้ไปทั่วกระทะ ก็เหมือนผัดผักเลยนะคนดู แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบเวอร์ชั่นฝรั่งนะ แล้วก็ใส่อย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเอากระเทียมกลับเข้ามา กระเทียมจากสเต็กเนี่ยแหละ ผมก็กลับเข้ามาใส่ นี่ แล้วเดี๋ยวอันนี้สุกเราก็ไปชิมสเต็กกันคนดูว่าสเต็กอันแรกจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมพาไปทำอีกกันมี2เวอร์ชัน โอเคครับคนดูตอนนี้ผักผมก็สุกเรียบร้อยแล้วอยู่ในกระทะ นี่ก็ เดี๋ยวเราจะมากินคู่กับสเต็กเลยเดี๋ยวผมจะมาหั่นสเต็กเลย วิธีการหั่นสเต็กนะคนดูก็เราจะหั่นสวนทางกับเรียกว่ายังไงอะ รอยเนื้อมันนะคนดูคนดูก็ดูว่ารอยเนื้อมันไปทางไหนสมมติว่ารอยเนื้อมันขึ้นมาอย่างนี้เราก็จะหั่นไปอย่างงู้นชึบชึบชึบสวนทาง สวนทางเพราะอะไร เพราะว่ามันจะได้ฉีกขาดจากเนื้อมันไงมันจะได้แบบไม่เหนียวมากแล้วผมกินมีเดียมผมกินแบบ ค่อนข้างสุกอะคนดูมันก็จะค่อนข้างเหนียวหน่อย เราก็จะไปใส่หั่นตรงนี้ปึ๊บ เดี๋ยวอันนี้ออกนะนี่เราก็จะหั่นตรงข้ามนะก็คือเฉียงไปอย่างนี้ชึบชึบชึบ นี่เราก็หั่นเลย เฮ้ย เอาใหม่นะ หั่นไงดีวะคนดูให้คนดูเห็น
ออกก่อนสิ
นี่ก็หั่นส่วนผมกินแบบ สุกจัดเลยนะคนดูถ้าคนดูอยากกินแบบสุกน้อยกว่านี้ก็กินได้นะคนดู ตามสไตล์เลย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้คนดู น่ากินจ้า เดี๋ยวผมมาลองชิมเลยผมก็ นี่ผมกิน well done นะคนดู ก็ ใครมีปัญหาก็คอมเมนต์มาได้นะแต่ว่าผมไม่ชอบ medium rare ผมรู้สึกว่ามัน yucky มันเลือดอะแต่อันนี้ก็พอได้อยู่ ลอง ก็คือ มัน well done นะคนดูแต่มันก็ ไม่ได้เคี้ยวนานขนาดนั้นนะคนดู อันนี้ก็เป็นผัก ที่ผมถามมานะ สำเนียงไหนนะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมผักเลยนะคนดู แล้วคนดูชอบกินสเต็กเป็นแบบไหนกันครับ Well done medium rare ก็คอมเมนต์บอกมา ผักอันนี้ก็เป็นรสชาติเนยนะคนดูก็จะหวานหวาน หวานกินผัก นี่สมมติว่ากินร่วมกันกับสเต็ก ร้อนว่ะคนดูหาช้อนส้อมก่อน นี่แล้วก็กินเลยนี่ปึ๊บ ผัก สเต็กจิ้มคู่กันเลยคนดู จะเป็น feel นี้ ก็มาเติมเกลือนะคนดู เพื่อความเค็มความรสชาติ ถ้าคนดูรู้สึกว่าตัวเองยังปรุงไม่พอก็ไม่เป็นไรนะคนดูมาเติมที่หลังได้ ต่อไป <coughs> แป๊บนึงเดี๋ยวผมบอก ขอกินก่อน
A few moments later.
โอเคคนดูเมื่อกี้ผมก็ ซัดไปหมดเรียบร้อยแล้ว ก็คนดูก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะผมกินหมด ก็คือ เป็นเนื้อออสเตรเลียนะคนดูก็เลยกิน ถ้ากิน well done อ่ะมันก็จะ ถามว่าเหนียวไหมมันก็เหนียวอยู่แต่มันไม่เหนียวเท่าเนื้อไทยอ่ะมันก็ยังเคี้ยวยังได้อะไรอยู่ผมรู้สึกว่ากินเรียกว่าไง medium rare สำหรับผมมัน yucky ไปว่ะคนดู แต่ถ้าคนดู ชอบ medium rare คนดูก็คอมเมนต์บอกผมได้นะว่า คนดูกินแล้วเป็นยังไงส่วนตัวผมไม่ชอบไงผมรู้สึกว่าแบบเลือดมันแบบ มันไม่น่ากินอะมันเหมือนมันไม่สุกอะคนดู แครอท ก็ต่อไปเดี๋ยวผมมาทำเนื้ออีกอันให้คนดูดูเดี๋ยวไปเอาก่อน เนื้ออีกอันนะครับ ผมก็จะมาทำสูตรที่ไม่รู้ว่าคนดูเคยเห็นใน TikTok ไหม ก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูคลิปนี้ปุ๊บ
มึงรู้ไหมทำไมสเต็กบางร้านแม่งโคตรฉ่ำเริ่มแรกเอาเนื้อโยนลงกระทะไม่ต้องปรุงเหี้ยอะไรทั้งนั้นไม่ต้องเกลือไม่ต้องพริกอย่าเสือกมือไวจากนั้นไปสับสมุนไพรบนเขียงบีบเลมอนใส่โรยเกลือพริกไทยตามด้วยเนยสดฉ่ำๆเหตุผลคือแบบนี้ตอนเนื้อโดนความร้อนน้ำในเนื้อมันจะโดนไล่ออกมาแต่พอเนื้อเริ่มเย็นแม่งจะดูดทุกอย่างกลับเข้าไปเหมือนฟองน้ำดูดน้ำพอมึงหั่นเนื้อบนเขียงที่ปรุงไว้น้ำเนื้อจะคลุกกับเครื่องทั้งหมดและเนื้อจะดูดซอสกลับเข้าไปเองผลคือสเต็กฉ่ำชิบหายโดยไม่ต้องหมักสักนาทีเดียว
ก็คือเขาจะมาสับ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 ยำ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 เนื้อสุกวางพริกคุกคุกคุกนี่เนี่ย นึกออกไหม ก็เดี๋ยวเรามาทำให้ดูนะคุณดู นี่เนื้ออีกชิ้นมีเนื้อ2ชิ้น let's go โอเคครับคนดูอีกสูตรหนึ่งที่เราจะทำก็คือเป็นสูตรที่เราจะมาปรุงตรงบอร์ดเราอันนี้ผมก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะมีนี่สับอันนี้ก็เป็นหอมแล้วก็ทุบปึ๊ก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 เราก็จะมันก็จะเป็นประมาณนี้สับพอละเอียด ประมาณ 2-3 ที ประมาณนี้นะคนดู แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่เกลือพริกไทยเราก็จะปรุงไว้ตรงนี้เลยเป็นการปรุงบอร์ดนะคนดูบอร์ดของเรา อะไรนะ ใช่เราก็มาใส่เกลือ แล้วก็จะมาใส่เนยคนดู แกกแกกแกกเอ้ยพริกไทยพูดผิด ปึ๊บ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 ปั๊บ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  แล้วก็ ใส่เนยคนดู ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ใส่เนยเลยชึบ ก็เนยวางไว้ นี่เป็นการปรุงบอร์ดแล้วทีนี้พอสเต็กเราสุกก็เอาสเต็กมาใส่เดี๋ยวผมไปเอา เดี๋ยวรอสเต็กเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะคนดูสเต็กก็เหมือนเดิมใส่กระทะชืดชืดชืดเสร็จแค่นั้น ก็เดี๋ยวตัดภาพตอนสเต็กอยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน1 2 3ผมลืมเดี๋ยวผมจะมาใส่อันนี้ด้วยนะคนดูอันนี้ก็หาง่ายๆผมคิดว่าบ้านหลายๆคนก็คงมีอ่ะเนี่ย ก็จะได้มีความ herb นี่ก็ใส่เลย เอามาจากพิซซ่านะพิซซ่าเขาก็ทำมาค่อนข้างดีนะเรียกว่าอะไรนะอเมริกาโน่ หรอหรือว่านั้นกาแฟ ไม่รู้ตอนนี้ก็รอกระทะร้อนแล้วเดี๋ยวเราเอาสเต็กเราลงไปใส่นะคนดู นี่สเต็กเราก็เป็นประมาณนี้ ก็คือเดี๋ยวผมทำความสะอาดตรงนี้ก่อนเพราะว่าเชฟที่ดีคือเชฟที่สะอาดนะคนดู ก็คือวิธีการใส่สเต็กให้ไม่โดน ให้น้ำมันไม่กระเด็นเสร็จเราคือเราใส่ไปทางนู้นนะคนดูก็ใส่ชื้อไปอย่างนี้ชื้อไปอย่างนี้น้ำมันมันจะกระเด็นไปฝั่งนู้น ก็จะไม่โดนตัวเรานะคนดูนี่เราก็ใส่เลย นี่เห็นไหมน้ำมันไม่โดนตัวผมเพราะผมใส่ออกไปจากตัวผม คนดูก็ถ้าทำอาหารอะไรก็ทำปลาทงปลาทอดก็สามารถทำได้เหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ก็กลิ่นจะค่อนข้างต่างกันนะคนดูไม่มีกลิ่นพริกไทยไม่มีกลิ่นเกลือเพราะว่าเราไม่ได้ปรุงเลยเป็นสเต็กเปล่าเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปึ๊บอันนี้ก็เป็นสเต็กอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็มาวางไว้อย่างนี้เลยคนดู แล้วทีนี้เราก็จะมาคลุกกับอันนี้เลยนะคนดูจริงๆต้องหั่นไหม หั่นก่อนใช่ไหมแล้วค่อยคลุกโอเคคนดูเราก็จะมาหั่นก่อนแล้วก็หั่นไปอย่างนี้นะหั่นตามฝั่งนี้ชืบนี่หั่นตรงข้ามตรงข้ามตรงข้ามเนี่ยคนดูน่าจะเห็นรอยเนื้อใช่ไหมเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือเราหั่นออกไปอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น ค่อนข้าง ประมาณมีเดียมเวลนะคนดู เพราะว่า ตากล้องผมอยากกินแบบ ค่อนข้างจะเป็น เนื้ออย่างนี้นะมันก็จะมาหั่นจริงๆต้องใช้เนื้อต้องใช้เรียกว่ายังไงอะ มีดสเต็กนะคนดูมันจะหั่นง่ายกว่านี้เพราะว่ามันจะแบบตรงข้ามอันนี้เลยแต่อันนี้มันมีดแหลมไงมันก็ค่อนข้างจะหั่นยากนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ นี่เราก็หั่นเพราะว่าบอร์ดเรามันก็มีเรียกว่าไงอะพวกหอมเกลือพริกไทยเนยอะไรมันก็อยู่ตรงบอร์ดเราหมดแล้วอะเราแค่หั่นเลยคนดู แล้วพวก juice จากเนื้อมันก็จะมาคลุกเคล้ากับไอ้ตรงเนี้ยเรียกว่าไงอะ ตรงบอร์ดที่เราทำไว้อะที่เป็นหอมกระเทียมพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้คนดู นี่ทีนี้เราก็คลุกเลยนี่ คลุกไม่ต้องอะไรเยอะนี่คลุกเลยนี่ปึ๊บ เกลือพริกไทยหอมเอ้ยไม่มีหอมมีแต่กระเทียมเนี่ยเห็นไหมมันก็จะ คลุกอยู่กับจูสเนื้อ นี่มันจะเป็นชิ้นประมาณนี้นะคนดูนี่ชิ้นหนึ่งอุ้ยติดกันอยู่หั่นก่อนชึบ นี่มันเหมือนก็จะเป็นยำสไตล์ฝรั่งนะคนดู ก็คล้ายๆยำบ้านเรานี่อันนี้ก็เป็นเนื้อ ก็จะเป็นแบบ medium well นะคนดู ส่วนตัวผม medium well ก็ ไม่ค่อยชอบนะคนดูเพราะมันสำหรับผมรู้สึกว่ามัน yucky ไปหน่อยนี่เดี๋ยวผมลองเลยชิ้นบางๆมันแบบ มันเหมือนมันดิ้นอยู่ในปากอะผมเลยไม่ค่อยชอบ แต่ก็ รสชาติ อร่อย ส่วนตัวผมรู้สึกว่าขาดเกลือ ใส่เกลือเพิ่ม ผมชอบกินเค็มนะ คนดูรู้สึกว่ามัน ขาดเหลืออะไรก็ใส่เพิ่มได้เลยนะคนดู ทำมันเนี้ยนี่ ก็เราก็คลุกไปนี่ เห็นไหมเนี่ยคนดูดูจูส คนดูเห็นจูสไหม นี่จูสอันนี้ก็เป็นเนื้อจูสเนื้อกับเนยมันรวมกันนะคนดูก็จะได้มาเป็นแบบน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างอร่อยนะคนดูเป็นกลิ่นเนื้อกลิ่นเนย นี่ก็เนื้อเรามากินกับผักชิ้นหนึ่ง นี่แครอทเป็นซูชิ โอเค อะไรนะ
จัดจาน
โอเคคนดู เดี๋ยวผมไปจัดจานให้ดูนะว่า จัดให้มันสวยอะตอนนี้มันก็ค่อนข้างเละเดี๋ยวไปดูตอนจานจัดเรียบร้อย1 2 3โอเคครับคนดูผมก็จัดจานมาเป็นประมาณนี้นะ <laughs> ก็ ไม่รู้จะจัดยังไงอ่ะเพราะแบบมันก็หั่นไปแล้วมันก็ชิมไปแล้ว 2-3 ชิ้นก็จะได้ประมาณนี้นะคนดูอันนี้ก็ น้องอิงก็ทำมานะคนดูก็ผมจะลองชิม ครัวซองชีส อร่อยจัดเฮ้ย ผมมีสูตรว่ะคนดูครัวซองชีสใช่ไหม หาชิ้นสุกๆก่อน ชิ้นนี้ก็ได้เอานี่ครัวซองชีส สเต็ก แครอทด้วยแล้วกัน แครอทนี่ปึ๊บปิดเดทีนี้ก็ชิมเด ก็ อร่อยเลยคนดู ขอน้ำโค้กหน่อยครับ โค้กโคลาคนดู ก็จะมาเปรียบเทียบนะว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน ส่วนตัวผมนะ ผมชอบอันแบบปรุงเลยปรุงแล้วก็ลงกระทะไปเลยผมรู้สึกว่าแบบนั้น อร่อยกว่า คือแบบนี้มันก็อร่อยแหละแต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เข้าถึงเนื้อขนาดนั้น ตากล้องคิดว่าไงอันไหน
ชอบแบบนี้
อันนี้
แบบถ้าไม่เอาเรื่องเนื้อนะรู้สึกว่าอันนี้มันเข้าเนื้อกว่าเพราะว่ามันฉ่ำกว่า
อันนี้ตากล้องผมก็รู้สึกว่ามันเข้าเนื้อมากกว่านะคนดูก็คนดูก็ลองไปทำดูว่าคนดูชอบอันไหนมากกว่ากันก็น่าจะอยู่ที่ความชอบส่วนอันนี้ผมอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเป็นเพราะเนื้อหรือเปล่าก็ ไม่แน่ใจผมอาจจะอคติเองเพราะว่ามันแบบมีเดียมเวลอะมันยังแบบดึกๆอะก็อร่อยนะก็แนะนำคนดูถ้า อยากทำก็ลองดูเอาว่าสูตรไหนคนดูชอบมากกว่ากันก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคนดูเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปกินแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเอ้ยช่วยผมตั้งชื่อรายการด้วยนะครับเล็บซ้ายแก๊งๆ